เชื่อไอ้โมเก่งใหญ่แล้ววะ
ไม่รู้
โอ้ยเจ้าน่ะไม่ได้เก่งใหญ่วะ ที่ไปเก็บผลไม้
สวัสดีค่ะมาตกปูลูกต้นน้ำ ไหล ฮะ ว่าไงนะ
ที่ไปเก็บผลไม้อ่ะ
อ่า
ที่ไปก้อนด้วยน่ะมันมีที่ตานอนมีผลไม้แบบไปนอนคืนเก็บอ่ะ
สวยไหม อืม ใช่สบายมากเลยนะคะนั่งเรือนะคะ
เนี่ย
อืม สวยอะเนาะพี่ดูดิบรรยากาศ
ที่เขามาเก็บแถวนี้เนี่ย
ชัดไหมชัดไหมคะสัญญาณชัดไหม
ต้นบ้านที่ยอดเสามองไป
อ้าวเหรอ
อ๋อขับรถมาทางนี้
อ๋อ อ๋อคุณเอาเลยมาใช่ไหม
ก็ทางไปเนี่ยทางไปบ้านที่ไปรักษา
อ่าโอเค เมื่อกี้อ่ะจะว่าตายกับไวเย่นไวเย่นสวัสดีค่ะเพื่อนอาร์ตตอนนี้พามานั่งเรือไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่าเนาะสัญญาณแต่แบบสวยมากๆนะคะตอนนี้ เป็นการนั่งเรือครั้งแรกเนาะ
ถ่ายมันเนี่ย
อ่า
ถ่ายเขาแล้วก็อ้อมถ่ายหัวถ่ายโชเฟอร์
วิวสวยวิวสวย เออ นี่นะคะคนขับนะคะ เออ พี่อาร์ต จะลบทำไม สวยอ่ะ สวยบรรยากาศสวยสวย
โอ้ยนี่มันมีหมอกเฉยๆถ้าช่วงไม่มีหมอก โอ้มันแว่นบางโอ้แว่นพี่
เหรอ เออแต่มันไม่มีลมนะพี่น้อง
โอ้ยมันลมจริงๆอ่ะโมโยกเยกอย่างนี้เดี๋ยว
เออ
พี่คิดว่าเจ้าเนี่ย
ผ่านแล้วไฮเกียร์วินเนาะ ไฮเกียร์วินเนาะ ใช่ ดีมากเลยอ่ะ
โอ้ พระเจ้ามาช่วงลมพระเจ้าจะกลัว
โอ้เหรอ
แล้วมันโยกเยกแบบเรือล่ม
พัดไวพัดเร็วเนาะ ไม่โม้นั่งเรือเดี๋ยวหล่นไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใช้ใส่ไม่หล่นไม่โม้ใส่ร่มชูชีพมานะคะ
มันเอามาไว้ใกล้ไก่ว่ะ
อืม
ตาพี่โก้กันตกอยู่แล้ว
นั่งเรือชมวิวนะคะสบายสบาย
แล้ววันหลังหาไอ้นั่นมาตกปลาไอ้โม
อากาศดีมาก ฮะ
ไปหาไอ้นั่นมาตกปลา ไอ้เบ็ดตกปลาน่ะเขาหน้าน่ะเอาเบ็ดตกปลามา
เอาอย่าง เออ เนาะ สายเสียงโทรศัพท์ ถือดีๆโอเคโอเคจ้ะโอเคจ้ะ โมล่องเรือหารักเหรอครับว่าใช่ใช่ล่องเรือหารัก อากาศดีมากเลยอ่ะ อยู่กันสัก10 นาทีพอเนาะ มันไม่ลมไม่แรงมากเท่าไหร่ลูกต้นน้ำเพราะว่า ถ้าลมแรงเดี๋ยวโทรศัพท์ตกนะคะน้องต้นน้ำสู้ๆเนาะ
โอ้แต่ลมแรงนั่งอย่างนี้ไม่ได้หรอกต้องเบรกโยก
เอออันนี้นั่งนิ่งเลยอ่ะ บรรยากาศดีมาก น้ำกระเด็นใส่ปาก น้ำทะเลกระเด็นใส่ปากแล้วนะคะ แต่ว่าตรงนี้ลมเริ่มแรงเนาะ ใกล้ยังพี่
มันจะมันไปตรงไหนยังมองไม่เห็นเลย
เอาละ
มันจะต้องเห็นไอ้ลูกบอล
อ่าลูกบอลอืม
ที่แกน่ะมันมาใส่
อืมอืมอืม
ครั้งแรกพี่ไปลงแค่ตรงใกล้ๆกันมันไม่ได้
อืม
เออมันเลยลองมาไกลๆ
อืมอืม อันนั้นเขาอะไรกันน่ะ
ว่านั่นแมวน้ำ
เอ๊ะ
แมวน้ำ
จริงวะ
เออ
เฮ้ยแมวน้ำ
แค่เฮ็ดแต่นะว่า ถ้าเฮ็ดแต่นั่นนี่
แคทแคท
นะเจ็ด
แมวน้ำเหรอ
ถ้าเฮ็ดแต่แมวน้ำ ใส่นะ
เหรอนั่นแมวน้ำเหรอ
ถ้าเฮ็ดแต่
เขาบอกว่าแมวน้ำเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นแต่มองไม่เห็นน่ะ อ๋อเหรอ โอ้ย
ถามว่าเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ
หนูว่าเหมือนเด็กเล่นน้ำอยู่เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ถ้าเฮ็ดแต่พนม นี่ว่าถ้าเฮ็ดแต่พนม อ่าฮะ อ่า
แรก อู้จะได้ปูหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะขอบคุณสองล้านตั้งใจที่อยู่ด้วยกันกับโมนะคะวันนี้โมก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะมานั่งเรือเล่นเนาะ
อันนี้นะพูดที่ว่าสร้างมันเลิก
ชมวิวกับพี่ดอน
พูดรู้สั้นจ้ะ โอ้ยยังโซ่เลิกเลย
อากาศดีมาก
เออมันจะสร้างมันเลิกเลยไอ้ตรงก้อน
อุ้ยนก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 
โอ้ยถ้าเราตกปลาเนี่ยมันจะมาแบบ
เหรอ
เออมันมากินหัวปลา
เออ เพลง
เนี่ยมันถึงต้องให้เอาแบบ ความเชื่อกันได้ดี
เออ เออ
ว่ามีบางช่วงเวลาหน้ามัน
อืมอืม อากาศดีดี มันได้มันบรรยากาศที่เมืองไทยเลยพี่ทอนแบบได้กลับไทยแล้วได้นั่งเรืออย่างเงี้ย อยู่แต่คาราช็อกเนาะเราก็ไม่รู้ไง
ผู้ยี่ว่ะ น่า
นะ
ตรงโขดหินน่ะเห็นไหม
อ่า เออเออเอออยู่ตรงนู้นนะคะ
โอ้ผู้คนมาซ้อนลัง ไม่เคยเห็นไม่เคยมาตก
เออ
แถวนี้นะวันนี้คือมา
นี่ดูนกเต็มเลยค่ะทุกคน โอ้นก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 
โอ้ย ดูซาด้านน่ะบ้านลันดันเอ็นล่ะพูดอ่ะ อ๋อ
อู้แต่ละบรรยากาศดีเหลือเกิน
พูดเองอีกสตาร์ท
อืมดูทุกคนนก นกเต็มเลย แล้วแกไปไหนเลยทีนี้
ก็ต้องสตาร์ทเครื่องมอเตอร์โอ้
หันไปทางนั้น
ยกูฟูสตาร์ทแต่หนู
อ๋อ อืม
เนี่ย ของโต๊ะกูไปของตึกกูมา กำเลยมาชีหรือกำเลยมัน Nästa gång vi må ta med fiskesang. เครื่องเก่าๆคนก็แก่
อืม